พี่น้อง มึงไอ้ตาลมันเป็นนางกะละมังอยู่กลางน้ำพี่น้องเอ้ย ก่อนฟังเสียงไก่ขันไปน้ำพี่น้องจ้า
น้ำไม่
เบิ่งหน้าพุ่นน่ะโอ้ยเพิ่นนั่งอยู่กลางน้ำพุ่นพี่น้องลงในสระ <laughs> นั่งในกะละมัง พุ่น นางก็โซอยู่ <laughs> บ่ดิ้นมายังแน่เหลียวงอกหน้างอกหลัง เฮ้อ <laughs> สิไปจังไดน้ออีพ่อว่าติ นิ่งแล้วไหมย่าน <laughs> เบิ่งหน้าพี่น้องนั่งในกะละมังลอย
ตานเอา
<laughs>
โอ้ย นั่งกันหมาขี้เหี้ยคือเขาว่าตอนนั่งนิ่งมันนะ
สิสิเฮ็ดจังสิสิเฮ็ดจังไดน้อบ่กล้าติงเด้
เออจมแต่แท้บาทจม
บ่กล้าติงเด้เบิ่งเด้อพุ่นพี่น้องมึงเด้อพุ่นแต่แต่หัวขวนมาพุ่นเพิ่นเพิ่นนั่งนิ่งเลยพุ่น
แท้ แท้
นั่งในกะละมัง
มันไหวน้ำเป็น
<laughs> อยู่กลางสระ อยู่กลางสระ
ลอยน้ำเก่งก็ยังนี่มาตอน
<laughs>
งึกงับงึกงับ เอา มาเลย เอาเลยเห็นกำลังเขาฟังมาแล้วเอาเอา
กระโดดน้ำอ่ะ
มา เอาเลย มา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 
นั่งกะละมังขี่เรือขี่กะละมัง ในสระน้ำพี่น้องพุ่น
แล้วเบิ่งว่าได้ยินเจ้าของมันไปแล้วเบิ่งได้ยินเจ้าของมันมามันแล่นไป
<laughs>
มันจักเสียงรถเขามันจำรถเสียงรถเขาได้เลย
งึกงับ
นั่นพี่น้องหมาขี่รถ <laughs> โอ้หมาขี่กะละมัง
อ้วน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 แล่น
มา เร็ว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 
ดอกมีดอกบัวด้วยจ้า น้องตาลนั่งกะละมังอยู่กลางสระ
มา มา เอาเอาเอา
<laughs>